สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเลี้ยงควาย มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ สำหรับคลิปดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงควายเนาะ มื้อนี้นะครับก็ตามที่ผมได้เว้าไว้นะครับ ตั้งแต่คลิปก่อนว่าสิมา เว้าถึงนะครับ การขอรับน้ำเชื้อควายฟรีของจากกรมปศุสัตว์นะครับ มันสิปกติก็สิมีประจำ เพิ่นก็สิมีศูนย์นะครับ <coughs> ศูนย์ของเพิ่นนี่ก็สิประจำปกติสิมีทุกอำเภอ ประจำอำเภอนะครับ พอดีอำเภอผมมีนะครับ แต่ก็บ่แน่ใจคือกันว่าอำเภออื่นสิมีหรือบ่นะครับ แต่ว่าอำเภอผมมีนะครับ คือมื้อวานนะครับ ผมได้โทรถามนะครับว่า สิขอรับน้ำเชื้อเอามาผสม เองได้บ่นะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าได้นะครับ พอดีมื้อนี้ผมก็เลย เอามา เข้าไปเอานะครับมื้อนี้ก็เลยเข้าไปเอา ก็เลยได้ถาม เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปรับเอาได้นะครับก็คือเพิ่นแจกให้ฟรีนะครับแต่ว่าพ่อพันธุ์นี่เราเลือกบ่ได้นะครับก็ตามที่ผมบอกนะครับ ว่า แต่ละล็อตพ่อพันธุ์แต่ละล็อตมามันสิบ่คือกันแล้วก็ มันเลือกบ่ได้ครับ เพิ่นอาจสิบ่ได้เฮ็ดไอ้ประวัติไว้ เฮ็ดล็อตเฮ็ดหยังไว้นี่ล่ะผมคิดว่านะแต่ว่าโดยส่วนตัว คิดว่าแนวนั้นนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า ก็ถือว่า เพิ่นแจกฟรีก็ถือว่า เป็นผลดีกับเกษตรกรนะครับ ที่ได้น้ำเชื้อของกรม ที่ได้น้ำเชื้อที่ คิดว่าดีนะครับเพราะว่าผมเบิ่งจากพ่อพันธุ์แล้วก็คือ พ่อแม่พันธุ์ของเพิ่นที่เอา รุ่นลูกมารีดน้ำเชื้อนี่ก็คือถือว่าดีอยู่นะครับ ก็ ผมก็ได้ถามนะครับ ได้ถาม เรื่องของ เกี่ยวกับปศุสัตว์อาสาที่เพิ่นออกมาผสมเทียมให้นะครับพอดีก็สิมีหลายคนนะครับ เกษตรกรหลายคนว่า น้ำเชื้อก็ฟรีแล้วเป็นหยัง ประมาณว่า ปศุสัตว์อาสาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นหยังเพิ่นต้อง เก็บเงิน คือบ่ฟรีนะครับเวลาเพิ่นออกมาผสมเทียมให้ พอดี หัวหน้าเพิ่นนะครับที่ประจำศูนย์เพิ่นก็อธิบายให้ฟังว่า ปศุสัตว์อาสานี่ก็คือ เพิ่นบ่มีเงินเดือนนะครับบ่มีเงินเดือนแล้วก็เบี้ยเลี้ยงเพิ่นก็บ่มีนะครับ นอกจากว่าสิมีแบบ งานแบบ คือจั่งโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้มานะครับประมาณนั้นนะครับ ก็โดนๆสิมีเทื่อหนึ่งจั่งค่อยสิมีแบบงบประมาณมาให้ว่าจั่งซี้นะครับก็คือ ส่วนเรื่องของการผสมเทียมนี่ก็คือที่เพิ่นเก็บ เวลาเพิ่นออกมานี่ก็คือเป็นค่าน้ำมันของเพิ่นนะครับ ค่าน้ำมัน เพราะว่าบางเทื่อ รถหลวงก็บ่มีให้นะครับ เพิ่นก็ต้องมีรถของเจ้าของเองนะครับ ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ ที่ของผมผสมไปนะครับ ผสมไปนี่ก็แค่ 600 บาทนะครับ ถือว่าเป็นค่าน้ำมัน ค่าอุปกรณ์เพิ่น บางเทื่อนี่อุปกรณ์เพิ่นอาจสิได้ซื้อเองนะครับ ก็ พวก ไนโตรเจนเหลว หรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับ ที่ใช้กับการผสม บางเทื่องบประมาณมาก็บ่พอนะครับ เพราะว่า <laughs> ได้ยินเพิ่นเว้า เพิ่นก็ว่าแบบงบประมาณบางเทื่อมันก็มาน้อยอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็เลยก็เห็นใจ เห็นใจนะครับ ก็บ่ได้ว่าหยังครับ คือเราถามแล้วเราก็ได้ความกระจ่าง ก็ถือว่า ก็เลยเอามาบอกต่อกับเกษตรกรว่า เป็นหยังเพิ่นจั่งเก็บคิดค่าบริการอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ แต่ว่าถ้ามันแพงเกินไปนะครับ ถ้าเกษตรกรคิดว่ามันแพงเกินไปก็ น้ำเชื้อก็ฟรี เป็นหยังคือเก็บแพง ราคาเท่าๆ กันกับน้ำเชื้อของเอกชนอิหยังจั่งซี้นะครับ เราก็เลือกใช้ได้ครับ เลือกใช้น้ำเชื้อของเอกชนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรามักนะครับ แต่ว่าผมไปขอมานะครับ ผมได้มาสองหลอด เพราะว่า มีสองโตนะครับ ที่คิดว่ามันสิเป็นสัดล่ะนะครับ สิกลับสัด ผมก็เลยลองเอามา ผสมเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ส่วนพ่อพันธุ์นี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวต้องท่าเบิ่งตอนผสมแล้ว เดี๋ยวต้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เดี๋ยวผมเช็คอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นยัง สิพร้อมสิผสมบ่นะครับ ถ้าผสม พร้อมหรือว่าผสมได้จั่งใดก็ถ้าติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะครับ หรือว่าถ้าเพิ่น บ่พร้อมที่จะผสมนะครับ ก็เอาไว้ เก็บไว้ ถ้าผสมรอบหน้าก็ได้นะครับ ก็บ่ได้เอาไปไสนะครับ ก็บ่ได้เอาไปแบบว่า <laughs> เอาไปรับจ้างทางใด เพราะว่าผม ความตั้งใจก็คืออยากเอา มาใช้เอง มาเฮ็ดเองนะครับ บ่ได้เอาไปรับจ้างนะครับ บ่ได้เอาน้ำเชื้อฟรีมาแล้วไปรับจ้าง เพราะว่าโดยปกติผมก็บ่ได้ ผสม รับจ้างผสมเทียมอยู่แล้วนะครับ เอามาใช้แค่ในห้องเจ้าของนี่ครับ มีอยู่สี่แม่นี่ล่ะนะครับ ก็เริ่มเป็นสัด เริ่ม เป็นสาว ควายสาวก็สิผสมยากแน่นะครับ ผมก็เลยหา แต่สิไปซื้อแต่น้ำเชื้อเอกชนหลายมันก็บ่ไหวครับ มันก็ดีอยู่ดอกครับ แต่ว่าผมบ่มีเงินนะครับ ก็เลยแบบว่า ลองติดต่อของ ส่วนงานราชการเบิ่ง ของกรมปศุสัตว์เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นมีบ่ ถ้ามันมีก็เลยเข้าไปเอานะครับ ก็บ่ได้เสียเงินหยังนะครับ เพิ่นก็ให้ ถุงมือมานำ แล้วก็พวก พลาสติกชีทอิหยังจั่งซี้นะครับ ที่เอามาสม เพิ่นก็เว้า เพิ่นก็แนะนำดีครับ ถ้าสิเอาไปเฮ็ดเบิ่งก็เอาไปเฮ็ดก็ลองเบิ่ง เพิ่นก็บอก เพิ่นก็แนะนำดีครับ ก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับ บ่ได้มี แต่ว่าก็อยากแนะนำนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับ ที่บ่มีถังไนโตรเจนเหลวจั่งซี้นะครับ ที่ถังเก็บน้ำเชื้อนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้นะครับ ก็แนะนำให้ติดต่อผ่านทางอันนี้ ไอ้เกษตร บ่แม่น ปศุสัตว์อาสา ผมว่าสิสะดวกกว่านะครับ สิสะดวกกว่า ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้นำเลยนะครับ ก็สิสะดวก แล้วก็ราคาบ่แพงนะครับ ของผมก็แค่ 600 นะครับ เพิ่นผสมให้สองเทื่อ ถ้าแม่นบ่ติด ก็ถือว่าบ่แพงครับ ถ้าเทียบกับของเอกชนก็ น้ำเชื้อเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะแพงแหน่นะครับ นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับการขอรับน้ำเชื้อนะครับ ก็เพิ่นก็สิมีแบบฟอร์ม อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็สิมีแบบฟอร์มให้กรอกนำนะครับ หลังจากที่เราผสมไปแล้วนะครับ เราก็ไปกรอกแบบฟอร์มตามเพิ่นก็สิบอกนะครับ บ่ยากนะครับ ก็ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวผมก็สิลองเบิ่งว่าน้ำเชื้อกรมสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ คนเลี้ยงควายนะครับ ก็น่าสิกระจ่างนะครับ สำหรับคำตอบ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าคลิปเป็นประโยชน์ มีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ให้กับคนเฮ็ดคลิปนะครับ คือว่าอยากทราบอิหยัง อยากรู้เรื่องหยังนะครับ ผมก็สิพยายามหามาให้ หาคำตอบมาให้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ